สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโนบิตะทีวีวันนี้ผมมินี่ครับ โต๊ะสนุกในบ้านเดี๋ยวพาทุกคนมาเล่นสนุกกันเดี๋ยวเล่นสนุกดีดมะกอกกันวันนี้คอนเทนต์ใหม่เราไปตาแรกก็เป็นตาของน้องตีนะครับน้องตีเปิด เป็นไง
ตัดออกตัดออก
เฮ้ยไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดนะ อย่าไปบอกใครนะพูดถึงไหนอายถึงนั่นท่านผู้ชมพี่มีเหลี่ยมไหมพี่ยิงพี่ก็กันไว้ก่อนนะครับน้องๆ <laughs> ไม่มีลูกยิงถ้ายิงอย่างนี้ไม่มีลูกยิงบอกเลย
ระเบิดเลย
โอ้โห ระเบิดอย่างนี้ไม่มีรูสักรูเลยท่านผู้ชม มันต้องใช้มุมไกลแล้วแหละ โอ้ยไม่ลง ถ้าใครเล่นเทพๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม โต๊ะนี่ก็ราคาเท่าไหร่วะซื้อมาเท่าไหร่วะ
85อุ้ยเฮียบ้วนเฉยเลย
8,500 บาทนะครับถ้าใครซื้อเล่นที่บ้านก็ได้ แต่ ทำยังไงว่าตัวไม่ถึง งานเข้าแล้วตัวไม่ถึง มันตัวไม่ถึงจริงๆนะผู้ชม
โอ้ย
อย่างนี้แหละ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เกิดมาตัวสั้นครับ
เยอะไม่ถึงว่ะ
ขนาดดูดิขนาดตัวยาวๆมันยังไม่ถึงเลย
ไอ้สัส
มันไม่ถึงจริงๆ
เหี้ยแทง
มึงต้องเอาไม้ฟาดไปแทงอย่างเงี้ย
โอ้ย
มึงแทงให้โดนเลยแทงให้โดนเลย
เฮ้ยแทงมึงไม่แทงนี้หรอก
ซ้ายอีกเอา ไงอะ ไขว้หลังไงไขว้หลังไขว้หลังแทง หมดปัญญาครับ
โอ้ย
ลูกอื่นมันก็มีก็เอาลูกอื่นก็ได้
เหี้ยไม่ถึงอ่ะ
ก็เอาลูกอื่นก็ได้ลูกอื่นก็มีตั้งเยอะ เสร็จ ลูกนี้เสร็จเป็นไงโอ้หวานเจี๊ยบ
ไม่ลงหรอก
ไอ้เหี้ยติดเหลี่ยมว่ะเฮ้ยติดเหลี่ยมครับ
ได้อยู่เบาๆอ่ะ
โอ้ยกระโดดกระโดด
เดี๋ยวฟาว
อ้าว แชมพูก็ไม่ได้แดกไปได้อยู่เห็นเหลี่ยมอยู่เนี่ย
นี่ไง เกมไหน
เห็น นี่
เฮ้ยเอาอ่ะ
โอ้โห เอาตั้ง ตัวตั้งไหนวะ เป็นไงลงท่านผู้ชมลง ไม่อยากจะโม้นะครับผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ โอ้ยเบาเกิน ลง
อ้าวสวยดิ
ยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ลง
ลง
ไม่ลงถ้าเช็ดบางได้ แต่มันมินแรงมิน
อุ้ย
แล้วบอกแล้วมันติดเหลี่ยมมันจะลงได้ยังไงอ้าวแต่ลูกนี้ลงได้
สายบาง
โอ้ยผิดเหลี่ยมอีกแล้วโอ้ย
อ้าวจ่อแล้วนาว
เกือบลง เกือบลงว่ะท่านผู้ชมก็เกือบลงนะครับ
อุ้ยอุ้ยอ้าวลงแล้ว
อะไรลง
ดำ
ไม่เกี่ยวดำฟาวดิดำฟาว ดูหมดอยู่วะตรงนี้แล้วกัน ผิดเหลี่ยมปะ เล่นอย่างกากวันนี้จะจบเกมไหมนะทุกคน ตายคลิปนี้กูตัดบานบอกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจ่อหน้าปากประตูถ้ำ จ่อปากประตูถ้ำ <laughs> งง double shot double shot แม่ได้กินดำด้วยไง เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังกล้องช็อตนี้อย่าบังกล้อง
เฮ้ย
อย่าบังกล้องบอกแล้วอย่าบังกล้องตั้ง ก็พี่ก็ไม่อยากจะโม้อะครับพี่ไปอยู่ไอ้นี่มาไปอยู่โต๊ะนกก็ประมาณ20 กว่าปีอะครับ เฮียลงทีเดียวแม่งโม้ใหญ่เลยกู ไม่มีแป้งทามือเนาะ เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ย
ฟุก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อ
เก็บเขียวต่อเอ้ยอย่าบังกล้องเลยช็อตอย่างเงี้ยอย่าบังกล้อง
เฮ้ย
โอ้โห เจ็บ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  เขียวว่างไหนอะ เนี่ย ช็อตอย่างนี้แบบบังกล้อง
เฮ้ยถึงแล้ว
มันอยากจะโม้อะครับ ว่าถ้าอย่างงี้แม่งกูว่าขาวลงแน่นอน
ไม่ลงหรอก
ไอ้ที่เหลี่ยมบางๆอย่างเงี้ยชัวร์ 100% นะ โอ้โหบางก็บางเกิน
อะไรวะน่า
ไม่มีรูยิงมีรูยิงอยู่รูเดียว
เฮ้ยไง
ยังไงครับนี่ระดับ pro player ทุยพูดก็พูดไม่ถูกไอ้เจ้า pro player ไอ้ตีตะกี้กูยิงไอ้นี่ลงมึงเอาขึ้นอย่าง
แล้ว
ไม่บอก ฮะ
แล้ว
ยิ่งเหงื่อแตกท่วมเลย
อุ้ยขาวคือเปลี่ยน
เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนกูจะเปลี่ยนยังไงนู่นน่ะโอ้โหแล้วไม่เกาะกลุ่มแล้วเหลืองก็บัง
ระเบิดเลย ป้างหลิง
ระเบิดเหลืองก็ลงเลย มีวิธีทำอยู่ เป็นไง
อ้าวสวย
สวยยังไงมันไม่สวยยังไงมันไม่มีรูลงดูดิรูลง
เหี้ยมึง
ยิงยังไงก็ไม่ลงผมบอกเลยช็อตเนี้ย ยิงยังไงก็ไม่ลงท่านผู้ชม กรรมของเวรและเวรของกรรม
เฮ้ย
สวย วู้ฮู้ แดกเหลืองก็แดกไม่ได้ครับท่านผู้ชม ชมพูแล้วกัน แต่ผมคิดว่ามันไม่ลงหรอกแต่กันไว้ก่อนเอานุกไว้ก่อน กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนโอเคครับทุกคนเห็นไหมมันเหลือแต่ลูกสีละเดี๋ยวเก็บลูกสีทีเดียวแล้วเล่นดีดมะกอกกันมา ดีดนิ้วดีดนิ้วอ่ะ ใครแทงลงลูกหนึ่งก็ดีดใครแทงลงลูกหนึ่งก็ดีดโอเคนะ ปังชุบ ง่ายๆเลยปังชุบก่อน
ไหน
มาตรงนี้ ปังชุบไงใครเปิดก่อนไงยิงลูกสีใครลงอ่ะชึบฮึบ
เออ
อ้าว มึงได้ยิงอ่ะ มันไม่มีทางลงอยู่แล้วกูถึงเป่ายิงชุบไง
เดี๋ยวแม่งมาเหี้ย
ก็ใช่ไงมันไม่มีทางลงอยู่แล้ว หมุนขาวลงนู่นอ่ะ
เออเหี้ย
เฮ้ยอย่างนี้โดนไหมไม่โดนไม่โดนแต่มันเปิดได้
เออเดี๋ยว
เฮ้ยถูกป่าวะ
ว่าจะปั่นโค้งฮะ ไซก้อยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเกือบลงนะเกือบลงนะ
อ้าว
เกือบลงนะท่านผู้ชมเกือบลงนะครับหลุมไกล ทีนี้ถ้าโดนลูกถ้าฟาวถ้าแป๊กอะไรก็โดนดีดนะโอเค โอเค
อ่ารู้
ดีดก่อนดีดก่อน ให้ยิงลูกก่อน ไม่ลงมานี่มานี่มาใกล้ๆกล้องเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าเล่นจริงไม่เจ็บจริงต้องเอามือวางอย่างนี้นะ
อืม
ก็ไม่เท่าไหร่อะครับ ยิงลูกไหนวะเขียวอะ
อืม เห็นเลย
ฟาวก็โดนนะ อุ๊ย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 เกือบลงแล้วโอ๊ยโนโนโนอย่าจอ อุ๊ยถ้าแก้นุกไม่โดนก็โดนนะลืมบอก ถ้าแก้นุกไม่โดนก็โดนนะครับ
แทงแบบไม่ต้อง
มาวางตรงนี้ วางตรงนี้
ก้อย
วางตรงนี้นี่นะทุกคนเห็นนะ
อ้าวอ้าวโดนรูเหมือนกันนะ
เอาอะไรมันเปิดได้มึงฟาวอ่ะ
เออ
เปิดลูกได้
เออว่ะ
เล่นฟาวเอาไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวจัดนี่
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอาลงสองลูกนี้เป็นไงครับไม่ได้ใช่ปะ
ก็ไม่ได้ไงหายไม่ได้ดีดด้วยเอาลูกขึ้นหมดเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาลูกขึ้นหมดเลย เพราะมันลงสองลูกไงทุกคนมันฟาวด้วยแล้วมันลงด้วยไอ้ยิงลงด้วยแล้วมันฟาวด้วย ลูกไหนวะลูกเขียวนู่นน่ะ
โอ้ย นี่มันเอาซาวด้วยเปิดได้นะ
ฟาวเปิดได้ ให้ เปิดแล้วแต่มันจะเปิดอยู่จุดไหน มันไม่มีแป้งที่มือเว้ย อย่าบอกนกอีก มันอาจจะนานหน่อยนะท่านผู้ชม
เฮ้ย ฟาว นี่
ไอ้ยอมจำนนเอา
อื
โอ
ม้
ได้เดี๋ยวรู้กันได้เดี๋ยวรู้กัน
เปิด
เปิดแล้วมันจะยิงยังไง เอา
นุกไง
นุกก็นุกไปดิ ไอ้ยะ เอาอีกอะ เฮ้ยยังเห็นยังรอดป่ะท่านผู้ชมยังเห็นยังรอด
ใช้ได้เลยนะ
เช็ดแต่มันยากอะดิจะยากตรงเช็ดอะ อุ้ยเกือบลงนะ
ช็ อปอยู่กลางโต๊ะน่ะ อ้าว
อุ้ยเกือบลงนะ
อ้าวสวยสิครับ
โอ้โหแล้วแม่งอย่างจ่อดูดิ
โอ้ย ไปไหนวะน่ะ
ไปไหนอะนกอีกอะ อ่ะว่าละ นก อย่างนี้แก้ง่าย แล้วก็นะ นกอย่างนี้แก้ง่าย
เอาไป
ถ้าแก้ไม่โดนก็ โดนอีกแล้วกู
อ้าวโดน
เดี๋ยวครับอ่ะเด็บ
เฮ้ยนุ้งเหมือนกันเมื่อวาน
มันเปิดได้นี่มันฟาวเอ้ยมันไม่ได้โดนไม่ได้โดนลูกนี่ไม่เกี่ยวไม่โดนลูกไม่เกี่ยวเปิดไม่ได้
เออ ฟาวอ่ะ
มันอันนั้นมันไม่ได้ฟาวอันนี้มันแบบว่าโดนลูกอย่างเงี้ยถึงว่าฟาวแล้วก็ยิงลูกลงหลุมมันถือว่าฟาวอันนี้มันนกแก้นกไม่โดนจะเปิดยังไง ยิง มามึงก็โดนกูบ้าง <laughs> นี่ดูนะ เอาแบบมันไม่ได้ตั้งตัว แม่งกูไม่กลัวอะไรกูกลัวฟาว
โดนอย่างเงี้ยโดนมา
จะโดนยังไงมันจะลงยังไงครับมันจะลงยังไงครับ
ตัดต่อเลย
มันหักเกินไปคอ
เอ้ยนุกอ้าวนุกเฉย
โอ้โหลูกอย่างเงี้ยง่ายสี อย่าบังกล้องลูกอย่างเงี้ยง่ายท่านผู้ชม ง่ายง่าย ผมจะยิงให้ดู เห็นไหม แก้นุกอย่างเงี้ยยังไงก็โดนมันโถ อย่างเงี้ยไม่มีทางลงเขาเรียกว่าแก้นุกดีด้วย เกือบโดนมือนะเกือบโดนมือนะ มือกูเนี่ย
นุกเหรอ
วันๆมันไม่ทำอะไรอ่ะแค่แก้นุกเนี่ยมันก็ได้ดีดนิ้วกันแล้วอ่ะแต่มันน่าจะง่ายอยู่มั้ง ถ้ามันโดนนะ ไป เฮ้ยโดนอุ้ยเกือบลงขาวเกือบลง ขาวเกือบลงท่านผู้ชม นี่ไง <laughs> ลงจริงของจริงไม่ได้โม้ ตั้งจุดรอเลยมานี่มานี่ยื่นมาให้ท่านผู้ชมเห็น แล้วเสียงดังฟังชัด
อืม
โอ้ยเจ็บนิ้วเหมือนกันนะเนี่ยดีดแม่งดีดมีแต่คนมีแต่กระดูกโดนอีก มา นี่ให้เขาเห็นด้วยเด็ก ไอ้เหี้ยตีมัน ผมว่ามันเจ็บจริงๆนะดีดคนมีแต่กระดูก มันเจ็บจริงๆ อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย
ลงได้ไงนะ
ไม่ได้ฟุกนะอุ๊ยอุ๊ย เอาเบาๆเดี๋ยวน้องมันเจ็บครับ อะไรต่อวะชมพูเนาะเอ้ยน้ำเงินเด็ด
จ่อหน้าหลุม
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย อุ๊ยไม่อยากจะโม้อะครับเหลือสองลูก เดี๋ยวนะให้ท่านผู้ชมเห็นด้วย
เฮ้ยนี่แหละ
เฮ้ย โดนแล้วถือว่าโดนถือว่าโดน
เนี่ย
double ลงหลุมนี้เดี๋ยวผมจะ double แล้วลงหลุมนี้ดู ไม่ลงว่ะอย่าเจาะก็พอโอเค ไม่ลงก็อย่าเจาะก็พอครับ เดี๋ยวแล้วจะได้ปิดเกม
เฮ้ยอย่าจ่ออย่าจ่อสวย
double เลยไหม โอ้ย
จ่อไปลูก
อุ้ยตายแล้วโดนอีกแล้วว่ามันจ่อเกินไปดูดิจ่อเกินไป อู้จ่ออย่างนี้ไม่ลงโอ้ตายแล้ว
เฮ้ย
ว่าเอาออกจากมุมนี้เหอะสีบังกล้อง เอาออกจากมุมเหอะท่านผู้ชม โอเคเปลี่ยนมุมกันบ้าง แล้วมันก็มาติดมุมนี้ ซูเปอร์เช็ดซูเปอร์เช็ด แล้วมันก็เอากลับไปมุมเดิมมาดูดิ เออไม่มุมเดิมไว้ ไปเรียเลย
จะลงปะเนี่ยสองวันเราสองคนเรา
มันต้องลงอยู่แล้วใช่ไหม แต่ลูกอย่างเงี้ยกูชอบนะแต่มันไม่เสียอย่างเดียวไม่มีแป้งทามือมือเหนียวมากเลย
มันหนืดที่ไหน
เออมันเหนื่อย โอ้นกอีกแล้ว นกนะ
นู่นเลย
นู่นทำไมยิงอย่างเงี้ยก็โดนแต่ลงหลุมนู้นอ่ะ ถ้าแรงนี่ขาวลงนะเนี่ยโอ้โห ลูกอย่างเงี้ยใครยิงกล้าลง
เฮ้ย มาดิ ลง
จอนะจอนะ แล้วมันติดชิ่งอย่างนี้ไม่ค่อยชอบ
โดนนี่ก่อน
โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยท่านผู้ชม เลยนะเลยเขาบ้าตามกัน ลงสักทีเถอะอ่ะวางตรงกลางดีดเลย
อืม
ไม่เจ็บ ลูกสุดท้ายลูกตัดสินเฮ้ยเดี๋ยว ลูกสุดท้ายตัดสิน ยิงนี่ดีกว่า2 ทีจบเพราะมันเป็นดำ ดี2 ทีนะ2 ที จ่อเลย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  รีบจบเกม ล็อกแม่งเลย
จอ อุ้ยเกับลงอ่ะ
มันมุดมันมุด โอ้ เหี้ยเหี้ย เรียบร้อย ไม่อยากจะโม้อะครับ โอเคครับท่านผู้ชม มาไอ้นักเอ๊ยยังไม่ลืมสองทีสองทียิงดำลงไง
เปิดดิ
โอเคครับเพื่อใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมกดติดตามอ่ะพูดง่ายๆแล้วก็อย่าลืมไปดูแอปที่ ดีโม่ทีวี ตามใต้ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ stream ทุกวัน1 ทุ่มขึ้นไปครับผม